วันนี้ป้าเก๋ขอนำเสนอนะคะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ ค่ะ เข้าไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ป้าเก๋ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ สองสามน้ำแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำแข็งนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ โปะไว้เลยนะคะ เพื่อความเย็นนะคะ แล้วก็ทำให้หอยเรากรอบ น้ำแข็งจะน้อยไปเดี๋ยวน้ำแข็งมาเติมมาเติมเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ให้น้ำให้หอยมันเยอะให้หอยมันเย็นๆมันจะได้อร่อยอร่อยเสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้นะคะ ให้ น้ำมันลงไม่ให้น้ำแข็งมันอมกับเนื้อหอยนะคะ ค่ะ ส่วนผสมแรกเลยนะคะ น้ำตาลอ่าน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราละลายนะคะ น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวก่อน ใครจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แต่ป้าเก๋ชอบน้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าจะทำให้รสชาติของน้ำตาลเนี่ยมันหอมนะคะ ใครจะมีน้ำเชื่อมหรือน้ำยำที่ทำไว้ก็สามารถทำเอามาใส่ได้นะคะ มะนาวค่ะป้าเก๋จะบีบมะนาวแบบนี้นะคะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยถ้าเราบีบเป็นเป็นซิ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเสี่ยงๆเนี่ยมันก็โอเค แต่ป้าเก๋ชอบบีบอย่างเงี้ย มันได้หมดเลยค่ะ เหมือนกับเราใช้เครื่องคั้นเลยนะคะ เนี่ย ที่บ้านป้าเก๋จะใช้มะนาวบีบอย่างนี้นะคะ ครึ่งลูก ป้าเก๋จะใส่หนึ่งลูกไปเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวนำหรือชอบเค็มนำก็รสตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นค่ะ น้ำพริกเผา คนละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าป้าเก๋แช่ตู้เย็นนะคะน้ำมัน ก็จะทำให้จับตัว เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ละลายเสร็จแล้วนะคะป้าเก๋ก็จะใส่หอมหอมซอยค่ะ แล้วก็กระไอตะไคร้นะคะชีฝรั่งตามด้วยพริกจินดา ใครชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่พริกป่นต่อมาเรามาชิมรสเลยนะคะ ขนาดหนึ่งลูกก็ยังไม่เปรี้ยวเลยนะเนี่ย มะนาวก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะ แล้วก็พันธุ์ของมะนาวป้าเก๋ขอเติมเค็มอีกนิดนึง อื้อหือแซ่บจี๊ดจ๊าดว่าไม่เปรี้ยวก็เปรี้ยวแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาตักหอย วันนี้ป้าเก๋ก็ได้หอยเล็กมานะคะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ หอยใหญ่ๆต้องที่สุราษฎร์นะคะ หอยใหญ่ไข่แดง เสร็จแล้วก็ป้าเก๋ก็จะเติมนะคะ อะไรนะสะระแหน่ คนเบาๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักจานใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะคะเนี่ย อื้อหือน้ำลายสอเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ป้าเก๋ก็จะโรยหอมเจียวนะคะ ใครจะเอาหอมเจียวนะคะ ไปคลุกกับน้ำน้ำเอน้ำซอสของเราก่อนก็ได้นะคะ แต่ป้าเก๋ชอบหอมเจียวกรอบๆนะคะนั่นก็ชิมอรรถรสเนี่ย หอมเจียวทอดกรอบกรอบค่ะป้าเก๋ก็ทอดทีเยอะๆเลยนะคะ ไว้ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ลูกเขย นะคะ ไข่เจียว โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลยค่ะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ รสจัดจ้านตามใจท่านผู้ชมเลยค่ะนะคะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงด้วย สาระแหน่กระถินนะคะ ยอดกระถินค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มรสจัดจ้านป้าเก๋ก็เพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็หอยสดๆนะคะค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ลองทำดูทำเป็นอย่างไรนะคะ ขอคอมเมนต์ให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเก๋ค่ะ